สำหรับกิจกรรมภาคเช้าเป็นการนำบทฝึกห้องเรียนแห่งความดี มาประยุกต์เป็นเกมสอดแทรกความรู้ให้กับน้องๆเด็กดี V-Star ผ่านฐานกิจกรรมต่างๆ อาทิ ฐานการเดิน และการถอดวางรองเท้า รวมไปถึงฐานต่างๆ ที่ให้ความรู้ทางพระพุทธศาสนา ผ่านการเล่นเกมบิงโกศีลห้าและกฎแห่งกรรม ทั้งยังได้รับชมภาพยนตร์แอนิเมชันพุทธประวัติ ในส่วนคณะครูได้รับฟังธรรมะจากพระอาจารย์และจับฉลากของขวัญ สำหรับภาคบ่ายเป็นพิธีรวมพลังเด็กดี V-Star โดยทุกคนได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และเจริญสมาธิภาวนา ก่อนที่ตัวแทนเด็กดี V-Star จะได้กล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ จากนั้นเป็นพิธีมอบเกียรติบัตร โดยได้รับเกียรติจากนางสุดารัตน์ ไตรยวงศ์ ศึกษานิเทศชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหาร โดยได้รับเกียรติจากนางสุดารัตน์ ไตรยวงศ์ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหาร เป็นประธานมอบเกียรติบัตรให้กับสถานศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สิบเอ็ด โรงเรียน ส่วนในช่วงท้ายเป็นการจับฉลากของขวัญให้กับเด็กดี V-Star ที่มาร่วมงาน โดยผู้ใหญ่ใจดีและคณะครู บรรยากาศเป็นไปด้วยความประทับใจ ซึ่งงานในครั้งนี้สำเร็จได้ด้วยดี เพราะได้รับความอนุเคราะห์จากวัดป่าภูดินวนาราม ที่อำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่ในการจัดกิจกรรม รวมไปถึงทีมงานทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน รวมทั้งผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่สนับสนุนกิจกรรมดีๆเหล่านี้มาตลอดทุกปี ที่ให้เด็กและเยาวชน ในจังหวัดมุกดาหารได้มารวมตัวกันทำความดี กล้าแสดงออกในสิ่งที่ดี และสามารถนำความรู้นี้ไปพัฒนาตัวเองต่อได้ในอนาคตต่อไปค่ะ